คุณกำลังฟัง Alljit Podcast กับพอดแคสต์สำหรับการฟังก่อนนอน พาคุณเข้าไปสำรวจตัวเองและนอนหลับไป สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ก่อนนอนนะคะ พอดแคสต์ที่จะเป็นที่พักใจเพื่อนๆก่อนหมดวัน และคืนนี้เพื่อนๆอยู่กับแบมศิวชยาเองค่ะ เพื่อนๆเคยคิดเล่นๆกันไหมคะ ว่าถ้าตัดเรื่องความเป็นไปได้หรือความเป็นจริงออกไป เราจะขอพรอะไรกัน โดยไม่มีเงื่อนไขที่ว่าขอได้เพียงข้อเดียวด้วย คิดว่าตัวเราจะขอกันมากกว่าสิบอย่างไหมคะ อาจจะพูดได้ว่า พรเปรียบเสมือนสิ่งวิเศษที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราได้ แม้ในวันที่เราจะมีความมั่นใจพร้อมทุกอย่าง สาเหตุที่คนเราชอบขอพรอาจจะเกิดจากความเชื่อหรือความคาดหวังว่าอยากให้ชีวิตดีขึ้น รู้สึกว่าพรที่ขอเป็นอีกทางที่ช่วยเพิ่มพลังใจให้เราเชื่อในสิ่งที่ทำมากขึ้นว่ามันจะประสบความสำเร็จ เพราะบางคนก็มีความเชื่อว่าเบื้องหลังการขอพรจะมีสิ่งที่ช่วยเหลือหรือปกป้องเราอยู่ อาจเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่มีพลังเหนือธรรมชาติ ทำให้คนที่ขอพรเกิดความสบายใจว่าสิ่งที่ขอไปอาจเป็นจริง ซึ่งสามารถช่วยลดความรู้สึกไม่มั่นคงได้ อีกทั้ง อาจเป็นเพราะการขอพรภาวนาช่วยให้รู้สึกมีความหวัง มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตมากขึ้น เนื่องด้วยเรามีความเชื่อว่าเราจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และด้วยเหตุผลนี้ การขอพรจึงเป็นเหมือนกับการได้รับการสนับสนุนทางจิตใจค่ะ แม้ว่าการขอพรจะไม่ได้ทำให้เกิดผลลัพธ์ในทันที แต่ก็เป็นวิถีทางที่ช่วยให้ผู้ขอเกิดความเชื่อหรือรู้สึกได้ว่ายังมีคนสนับสนุนเขาอยู่ เขาไม่ได้โดดเดี่ยวในช่วงเวลาที่ยากลำบากเพียงลำพัง นอกจากนี้ การขอพรก็อาจเป็นวิธีการสร้างหรือกระตุ้นพลังงานเชิงบวกค่ะ เพราะคนเราเชื่อว่าการขอพรจะเสริมพลังและความโชคดีให้กับตัวเอง อาจช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีขึ้น กระตุ้นให้เราตั้งใจทำสิ่งที่หวังกันมากขึ้น เพื่อให้ความปรารถนานั้นเป็นจริง จึงอาจมองได้ว่า การขอพรไม่ได้เป็นเพียงแค่การขอในสิ่งที่ต้องการ แต่การขอพรนั้นมีผลทางจิตใจ หรือทางจิตวิทยาที่ช่วยสร้างความรู้สึกดีและเป็นพลังงานเชิงบวกให้กับผู้ขอในช่วงเวลาต่างๆได้ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้น เหรียญยังมีสองด้าน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อในเรื่องการขอพรภาวนา ผู้คนบางส่วนอาจมีมุมมองว่าการขอพรเป็นสิ่งที่อิงความเชื่อ ความรู้สึก ซึ่งไม่มีเหตุและผลมารองรับการกระทำได้ขนาดนั้น และเชื่อว่าการจะได้มาซึ่งอะไร เราต้องลงมือทำเอง คิดว่าการขอพรอาจเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า งมงาย เพ้อฝัน ไม่มีจริง ซึ่งก็ไม่ผิดค่ะ ที่ต่างคนจะมีความคิดที่แตกต่างกัน มันสามารถอธิบายความเชื่อมโยงได้ทั้งความเชื่อส่วนบุคคล วัฒนธรรม รวมไปถึงการมองโลกแบบวิทยาศาสตร์ อย่างจิตวิทยาและมนุษยวิทยา มากกว่าแบบจิตวิญญาณ สมมุติว่าคนคนหนึ่งเชื่อในหลักวิทยาศาสตร์ หลักฐาน ความมีเหตุมีผล พอเขาเจอเรื่องการขอพรที่ดูเหมือนจะอิงสิ่งที่เหนือธรรมชาติเข้าไป แน่นอนว่าสำหรับเขา สิ่งนี้นับเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยากค่ะ เขาอาจจะเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ และเพื่อแก้ไขความไม่สบายใจนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เชื่อหรือปฏิเสธการขอพรนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับคนที่แม้ว่าจะเชื่อในเรื่องการขอพร แต่หากขอไปแล้วแต่ไม่ลงมือทำอะไรด้วยตัวเอง สุดท้ายก็อาจเกิดมุมมองต่อการขอพรว่า พรที่ขอไม่เป็นจริงก็ได้ค่ะ อย่างในบางวัฒนธรรม เช่นในไทย อินเดีย หรือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มองว่าการขอพรเป็นเรื่องปกติของบริบททางวัฒนธรรม แต่ในสังคมที่เน้นโลกวิสัย ซึ่งก็คือสังคมที่เน้นเสรีภาพในการจะเชื่อหรือไม่เชื่อในศาสนาก็ได้ และสังคมที่ยึดหลักเหตุผลนิยมอย่างประเทศตะวันตกสมัยใหม่ ผู้คนก็อาจไม่เชื่อในเรื่องนี้ เพราะเขาเติบโตมาในบริบทที่ความเชื่อเหล่านั้นถูกมองว่าไม่เป็นวิทยาศาสตร์หรือโบราณ ไม่รู้สึกว่าการขอพรมีความหมายกับชีวิต ดังนั้นอาจจะด้วยเหตุผลอะไรต่างๆก็ตามที่ทำให้เรามีมุมมองที่ต่างกัน แม้จะเป็นคนในสังคมเดียวกัน หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว อย่าลืมที่จะเคารพความไม่เหมือนกัน และอย่าตัดสินคนอื่นจากแค่เรื่องความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะ ในทุกๆวันทั้งหลังตื่นนอนและก่อนเข้านอน หลายๆคนคงมีความคิดว่า วันนี้จะดีไหม พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดี ขอให้พรุ่งนี้รถไม่ติด ขอให้ ขอให้ และขอให้ ไม่ว่าจะเรื่องความรัก สุขภาพ การงาน การเงิน ครอบครัว ความสุข รวมถึงด้านอื่นๆของชีวิตอีกมากมาย เรามักภาวนาที่จะให้ทุกๆด้านเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดีเสมอ ถึงแม้ปัจจุบันจะมีดีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว แต่คนเราก็ยังมีความคาดหวังอยากจะให้มันดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แบมเลยเกิดคำถามอีกคำถามค่ะ ว่าถ้าชีวิตต่อจากนี้ขึ้นอยู่กับพรเพียงข้อเดียวที่ขอได้ เราจะขออะไรกัน เพราะจริงๆ ความปรารถนาก็ถือเป็นหน้าต่างบานหนึ่งที่เปิดเผยบางอย่างในตัวเราได้ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความคิด หรือแม้กระทั่งบาดแผลในใจที่ยังไม่ถูกรักษา เคยสังเกตตัวเองกันไหมคะ ว่าทำไมเราถึงอยากได้ในสิ่งนั้น บางครั้งสิ่งที่เราอยากได้ อยากเป็น หรืออยากมี มักไม่ใช่แค่สิ่งนั้นตรงๆ แต่มันคือความหมายที่เราผูกซ่อนไว้กับสิ่งนั้นค่ะ เช่น อยากประสบความสำเร็จ เพราะลึกๆ อยากได้รับการยอมรับ อยากมีแฟนที่อบอุ่น เพราะอาจโหยหาความปลอดภัยในหัวใจ ปรารถนาความสงบ อาจเป็นเพราะเราอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายมานาน ความปรารถนาไม่เคยไร้เหตุผลค่ะ ความปรารถนาคือเบาะแสบางอย่างของสิ่งที่จิตใจไปจนถึงระดับจิตใต้สำนึกกำลังพยายามบอกเรา อย่างความปรารถนาที่จะควบคุมทุกอย่าง เพราะลึกๆอาจรู้สึกว่าชีวิตมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ หรือความปรารถนาอยากจะเป็นที่รักของทุกคน เพราะในอดีตอาจเคยถูกทอดทิ้งหรือถูกเพิกเฉยมาก่อน หรืออาจเป็นเพราะเราในตอนนี้ก็กำลังพยายามรักตัวเองอยู่เหมือนกัน ความปรารถนาจึงไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผินค่ะ แต่มันคือร่องรอยของสิ่งที่หัวใจเราเชื่อมั่นในสิ่งนั้น เช่นเดียวกับคืนนี้ ลองมาสะท้อนความปรารถนาในใจเรากันนะคะ คนเราทุกคนจะมีสิ่งที่เรียกว่า Shadow ในตัวเองค่ะ Shadow คือด้านที่เราปฏิเสธ ไม่ยอมรับ หรือไม่อยากมองเห็น อาจจะเป็นความกลัว ความโกรธ ความอิจฉา ความอ่อนแอ หรือแม้กระทั่งความปรารถนาที่เราไม่กล้ายอมรับ วิธีที่จะช่วยให้เราค้นพบความปรารถนาในใจตัวเองทำได้ง่ายๆค่ะ ให้เราลองเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ตอนนี้อะไรคือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ เราโกรธหรือกลัวอะไรในตัวคนอื่น อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น เราอิจฉาใครอยู่ และเขามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกขาด เพราะถ้าสังเกตดู เราจะพบว่าสิ่งที่เรารู้สึกกับคนอื่น มักเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากยอมรับในบางทีค่ะ พูดง่ายๆว่า เรามักโยนความรู้สึกของเราไปใส่คนอื่น คนที่เราเกลียดมาก อาจสะท้อนถึงสิ่งที่เราไม่อยากเป็น คนที่เราอิจฉา อาจสะท้อนถึงสิ่งที่เราอยากเป็นแต่ไม่กล้าบอกใคร คนที่เรารู้สึกว่าเขาดูดีไปหมด อาจสะท้อนศักยภาพที่เรายังไม่ได้ดึงออกมาใช้ก็ได้ค่ะ ถ้าเรากล้าและเริ่มกลับมาเห็นตัวเองผ่านสิ่งเหล่านี้ ก็เท่ากับว่าเราเริ่มเข้าใกล้ Shadow ในจิตใจตัวเองแล้วค่ะ แต่สำหรับบางคน การคุยกับตัวเองเพียงลมปาก อาจมองไม่เห็นภาพเท่าการเขียนออกมา การเขียนในที่นี้คือการเขียนทุกอย่างออกมาโดยไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์กรองเนื้อหาใดๆ ไม่ต้องห่วงว่าความคิดนั้นจะถูกหรือผิด แค่เขียนออกมาแล้วลองย้อนอ่านดู เขียนในพื้นที่ที่เพื่อนๆเลือกที่จะพักพิงลงไป อาจจะเป็นไดอารี่ส่วนตัว หรืออาจเป็นเพียงกระดาษ เอ สี่ ที่มีหน้าที่ถูกใช้งานเพียงชั่วคราว เพื่อให้คนคนหนึ่งเข้าใจคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ก่อนนอนคืนนี้ ขอให้เพื่อนๆ เปิดใจรับฟังตัวเองอย่างไม่ตัดสิน ค่อยๆพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกโดยไม่รีบผลักไส และเปลี่ยนจาก ฉันไม่ควรคิดแบบนี้ เป็น ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ แทนนะคะ สุดท้ายนี้ ความปรารถนาไม่ใช่ศัตรู และ Shadow ก็ไม่ใช่ปีศาจที่น่ากลัว แต่ทั้งสองคือสิ่งที่เชื่อมโยงตัวเราในระดับที่ลึกและซื่อสัตย์ที่สุดเข้าด้วยกัน และการจะได้เห็น Shadow หรือความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเอง คือก้าวแรกสู่การยอมรับ เยียวยา และเติบโตค่ะ อย่าหยุดที่จะขอพร หากมันเป็นแรงกำลังใจ ให้เรามุ่งมั่นทำในสิ่งที่หวังนั้นต่อไปเลยค่ะ เพราะการจะสมหวังดังคำขอ อาจประกอบด้วยแรงอธิษฐานหรือกำลังใจ พร้อมด้วยการลงมือทำควบคู่กันไปค่ะ ก่อนเริ่มเช้าวันใหม่ แบมขอให้ความปรารถนาของเพื่อนๆในวันนี้สำเร็จสมหวังในสักวันหนึ่งที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
Alljit Podcast ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ